แบลลี่
แบลลี่อยู่
ใช่พี่
กูมาแล้วกูมาแล้วกูถึงแล้วตะวันเหล็กแล้ว
ไอชิโร่มาช่วยกูหน่อยได้ป่ะกูโดนตำรวจไล่ว่ะ
อยู่ไหนอะ
อยู่
เอาแบลลี่
กลาดทะเลทราย อยู่ตรงฟาเตส ชิโร่
ผมก็อยู่ฟาเตส
เนี่ยมึงมาดิมึงมาดิ มึงมาดิเขา ไอที่ทางยาวของ
ตกรถว่ะ
ไอเรเบลเก่าอ่ะ
ตกรถเกม
เปิดไซเรนอยู่อ่ะถ้ามึงได้ยินอ่ะอยู่บนเขาใกล้ๆมึงเลย
จับแล้ว
ตินพี่ติน
อยู่ตรงสะพานเหรอครับหรือว่า
ไม่อยู่บนเขาเลยน้องอยู่บนเขาเลยอยู่บนเขาเลย อยู่ตรงเนี่ยอยู่บนเขาไม่เห็นหรอเห็นยัง
เนี่ยผมกำลังขับมาถึงฟาเตสลง
ไม่มึงตามทางรถไฟมาเลยมึงตามทางรถไฟมาเลย เนี่ยกูดึงตำรวจอยู่คนหนึ่งน่ะคันหนึ่งน่ะ
อาก่อนแบรี่ อาบูดาบี
เบลลี่เกมเหรอ
รออะไร
เกมไปแล้วครับติน
ชิโร่กูไปแล้วนะ ช้าเกินไอ้เหี้ย
ตามรถไฟอยู่
เกมหมดแล้ว
ชิโร่ไม่เจอกูสักทีเหรอน้อง ตอนนี้กูอยู่หน้าบ้านฟาเตสแล้วนะ
เอ้าผมมาทางอันเนี้ย ทางรถไฟอยู่
รออะไรครับ
กูขับตามทางรถไฟมาเรื่อยๆเลยนะชิโร่
เจอแล้วเยอะอยู่นะ
ขึ้นเขาปะ
อันนั้นมันไล่กูอยู่ใช่กูขับมาไกลแล้ว
เนี่ยผมกำลังตามหลังอยู่
กูแอบอยู่ใต้สะพานอ่ะตอนเนี้ย
เหมือนมันหลุดลุงนะสองคัน
มันเห็นกูมันเห็นกู
เตะหนึ่งลุงเตะหนึ่งเตะหนึ่ง
มาช่วยกูก่อนกูจะเทรดรถกูไม่มีกล่องซ่อม ใช่มึงว่าตามหลังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไม้ใกล้
มันยิงล้อผม
มาจอดบนเขาจอดบนเขาตรงนี้ จอดเดินเขา
ใช่ไหมผมขอซ่อมหน่อยนะว่ามันยิงผมสองล้อเมื่อกี้
รถตำรวจแม่งโคตรดีอ่ะกูบอกให้
ลุงอยู่ไหนเนี่ย
หนีตำรวจ น่าจะเกม
บ้านเนี่ยอยู่บ้านเสร็จแล้ว
ลงเข่าฟาเต้ลุงอยู่ข้างหน้าลุงเลย
มันกลับโรงพยาบาลไปคนนึงนะ
ข้างหน้าที่อะไรกูจอดกูโดน ข้างหน้าไหนอ่ะกูไม่เห็นข้างหน้าเลย
ข้างหลังลุงแล้วเมื่อกี้ผมอยู่ข้างหน้าลุง
ไม่เป็นไร
อยู่ข้างหน้าลุง
ไปช่วย
มาเหินมาใกล้ๆกูเออมากูจะลงนะกูจะลงตรงนี้นะ
ยิงผมแตกละ
กิโลมันติดโอ้นอก อันนี้เพลงควยอะไรเนี่ยมันกูได้เสียงเพลงวะเนี่ย
ผมนะน่าเปิดวิทยุหรือ
รถกบหนีแล้วใช่ปะเนี่ย
หนีแล้วหนีแล้ว
คน คือรถคนนึงคนที่คุกอะคือรถไหน
ปิดวิทยุดีเฮียเสียงดัง
กบออกไปแล้วมาช่วยแหก
แป๊บนึงลุงผมก็ไม่รู้ผมปรับปุ่มไหนอะเดี๋ยวลุง เปิดเองครับผมหาแป๊บนึง
นั่นแหละเดี๋ยวปิดในซาวเนี่ย เอาใหม่ไม่เป็นไร reset ใหม่ reset ใหม่ไปแถวเล่นแถวคุกเลยไปรอแถวคุกเลย reset ใหม่ reset ใหม่ พลาดไม่กี่นาทีเอง 3-4 นาทีเอง
มารับพี่ตรง
ไอ้ตีมึงเอารถมึงเปลี่ยนเป็นรถกบดีกว่ากูมีอยู่เดี๋ยวไปให้
มันแต่งเต็มหรือเปล่า
ไม่มึงก็เอาไปแต่งดิกูให้มึงไปเลยคันนึงอ่ะ จะเอาเปล่า
กำลังไป ไอ้กระดาษเททรายนะพี่ติกระดาษเททราย
รถมึงทุเรศจัดไอ้เหี้ย
สามแยกสามแยก โอ้กูเจอมันด้วยไอ้เหี้ยมันเลี้ยวไปกระทืบ
มันอยู่กระลาดทะเลทรายสองคน
เนี่ยกูมาแล้วเนี่ยกูมาแล้วกูมาแล้ว
มากระลาดทะเลทรายบึ้มบึ้มไม่ใช่สอง เลี่ยงไฟใหญ่ก่อนได้ไหมเพื่อน
ให้กูเอารถดิเบิกกูเอารถดิไปเบิกให้กูเอารถ
ช่วยเพื่อนแหกอยู่แป๊บนึง
เพื่อน
รถผมจะพังนะ
ให้กูไปเอารถก่อน
เอากูแล้วนะมันจะมากูแล้วนะมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย
คุณงานติดอยู่มาผมนับได้ตอน8
ผมมาไปแต่ไม่ต้องลงนะผมมีเวลาคุไม่ต้องลงนะ
กูลงมาเล่นกูลงมาเล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ปล่อยอุ้มได้ปล่อยอุ้มกูได้
กูบวกกับมันอยู่นะ
ผมขับผมบัมรถมันออกให้เลย
แยกไป
ไปด้วยเพื่อน
ไปเล่นไปเล่น
พี่แบงค์รอผมนั่น
เอาศพหน่อยเอาศพหน่อยเอาศพหน่อยจอนเอาศพไปหน่อยจอนเอาศพไปหน่อย เอาศพไปกักหน่อยเอาศพไปกักหน่อยเอาศพไปกัก
ปืนกูลั่นไปกูไม่
เราต้องชนะ fight อ่ะหมายถึงเราต้องชนะ fight ใหญ่จริงๆสัก fight หนึ่งอ่ะเรายังไม่ได้ชนะ fight ใหญ่จริงๆเลยชนะแล้วรอบหนึ่งที่อุ้มได้อ่ะมันต้องชนะ fight ใหญ่จริงๆอ่ะ fight แบบ20แบบ15บวกอะไรประมาณเนี้ย เราต้องได้อุ้มประมาณ15บวกเพราะว่าตอนที่อยู่หน้าคุกอะมันอุ้มกันไม่กี่คนเองประมาณ10กว่าคนยังไงสุดท้ายเราก็ต้องได้ fight อ่ะต้องได้ใหญ่ๆอ่ะ ต้องประมาณ10 16 17เคสจริงๆอ่ะ ที่ผมได้อุ้มเนี่ยแม่งไม่เกิน15เคสเลยนะ มันต้องมีเวลาเพิ่มกว่านี้ต้องมีศพเพิ่มกว่านี้ นอกนั้นไม่เอ๋อใช่ไม่เอ๋อไม่เอ๋อไม่เอ๋อต้องมากกว่านี้ ต้องมากกว่านี้หน่อย นอกนั้นเอ๋อยากจัด
มีสาวเยอะมีลั่นมีลั่น
เออคุก90เคสเองมันไม่เอ๋ออยู่แล้วครับ ต้องเยอะกว่านี้หน่อย ผมว่าแต่ละคนเกมยากอยู่ครับ เกมยากอยู่เกมยากอยู่ แต่มันมีพวกแบบมือใหม่อ่ะพวกอุ้มใหม่ๆอ่ะเกมง่าย อย่างเช่นเด็กใหม่ที่มึงเข้ามามันดึงเคสได้ไม่นานอย่างยกตัวอย่างดูแบรี่เลยแบรี่กับไอ้เป๊ปอย่างเงี้ยเห็นปะ เหลือ2คันสุดท้ายอย่างเงี้ย ไอ้พวกมือใหม่อ่ะมันต้องดึงได้เยอะกว่านี้หน่อย แต่อย่างว่าแหละตำรวจมันโหดด้วยตำรวจมันโหดด้วยครับเราไม่มีปืนไงถ้าเรามีปืนเรายิงรถตำรวจได้เว้ยแต่ตอนเนี้ยความยากคือมันไม่มีปืนด้วยถ้ามีปืนเข้ามามันก็จะเปลี่ยน feel อีกเงี้ยเราจะได้ยิงกดยางรถตำรวจได้เข้าใจปะ ยิงตำรวจได้เงี้ยยิงตำรวจลงรถได้อย่างเงี้ยมัน trade ซึ่งมันทำให้ trade ศพยาก ตอนนี้มันเลยยากครับมันเลยยากที่คุณเห็นมันยากอย่างเงี้ยเพราะว่า รถอะมันโอเคละแต่แค่เหลือว่าปืนอะไม่มีมันเลยดึงตำรวจไม่ได้ แค่นั้นเลย เพราะว่า trade หรือว่า trade อะไรเนี่ยตำรวจมายิงบนรถเราเราก็ล้มแล้ว ต้องเรามีปืนครับต้องเรามีปืนถึงจะยิงได้ เรามีปืนอะ ถึงจะดึงตำรวจได้ ถ้ามีปืนอะช่วยได้เยอะ ดึงตำรวจได้นู่นนี่นั่นได้ครับ